ใส่ขนมจีนลงไปเลยนะคะ ขนมจีนแห้ง ลวกหมดเลย ลวกจนเส้นนุ่มนะคะ แล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวพี่อัชราก็จะต้มไป จนเส้นนิ่มนะคะ แล้วก็ยกไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ เส้นน่าจะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่อัชราปิดเตาแล้วนำไป ล้างน้ำเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Achara World อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่อัจจะพาเพื่อนๆไปทำยำทะเลกันนะคะ ทานกับขนมจีนค่ะ ส่วนผสมก็มีทั้งหมดดังนี้นะคะ ก็จะมีปลาหมึกสดนะคะ แล้วก็สไลด์ให้มีลวดลายนะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่นะคะอันนี้ซื้อมาจากร้านที่เขาแช่แข็งมานะคะ ก็ ลวกมาสุกแล้วนะคะ แต่ก็จะลวกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กุ้งสดค่ะผ่าหลังนะคะ เอาไส้ ข้างหลังออกนะคะ แล้วก็จะมีพริกหวานแดงนะคะ พริกขี้หนูสด แล้วก็ใบเซเลอรี่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล มะนาวนะคะ กระเทียม เอชาลอตหอมแดงนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ ส่วนผงชูรสนิดหน่อยนะคะ พี่จะนำนะคะ ส่วนปลาหมึกหอยแล้วก็กุ้งไปลวกนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ พี่อัชชาก็จะใส่เกลือลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับที่จะลวกอาหารเกี่ยวกับของทะเลนะคะ ค่ะ เราจะลวกปลาหมึกก่อนเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่พอสุกนะคะ อย่าไปลวกเยอะเดี๋ยวเนื้อปลาหมึกจะไม่กรอบแล้วก็จะแข็งเกินไปนะคะ จะเหนียวเกินไปค่ะ แค่เอาแค่สะดุ้งนะคะ พอรู้สึกว่าตัวปลาหมึกเนี่ยเขาเริ่มม้วนตัวนะคะ เราก็จะ ตักขึ้น ตัวที่ม้วนๆเนี่ยน่าจะสุกก่อน ต่อไปนะคะ ลวกกุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อย่าให้สุกเยอะนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะได้แล้วนะคะ อย่างนี้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นใส่กระชอนเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาสุกอยู่ใน ตัวที่เราตักขึ้นนะ เพราะว่าเขายังระอุอยู่นะคะ ความร้อนของกุ้งก็จะสุกเองนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ ซึ่งสุกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แค่ลวกให้ สุกเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ เราจะลวกนานแล้วมันจะแข็งนะคะ เอาแค่ ให้ สุกนิดหน่อยเพราะว่าเขาสุก ตอนนี้เราได้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะมีหอยแมลงภู่กุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกลวกนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยำกันค่ะ เราจะมาทำน้ำยำเลยนะคะก็ใส่กระเทียมไปนะคะ ตำกระเทียมกับพริกขี้หนูนะคะ กุ้งปลาหมึก หอยเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมจีนก็พร้อมแล้วตอนนี้เรา มาผสมส่วนน้ำยำกันนะคะ ใครทานเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยค่ะพี่อัดก็จะใส่ประมาณนี้นะคะนี่ก็จะใส่หอมแดงลงไปด้วยนะคะตำให้พอแหลกนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปก็ใส่ไป1ช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเราเติมได้นะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะก็จะตักขึ้นมาใส่ชามพักไว้นะคะ ก็ใส่ชามพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่มะนาวน้ำปลาทีหลังนะคะตอนที่เราจะยำค่ะ อันนี้เราจะเอาส่วนผสมออกมาก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราจะมาซอยหอมใหญ่เตรียมไว้นะคะก็ ซอยเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เพราะหอมใหญ่นี่ก็กินดีนะคะแก้หวัด ค่ะเล็กๆบางๆยาวๆอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ค่ะเราเตรียมทุกอย่างไว้นะคะ พี่อัชราก็ลืมบอกไปนะก็ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ บีบมะนาวเตรียมไว้เลยนะคะ นี่ก็ตามสบายเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปยำกันเลยนะคะ เราจะมายำกันเลยนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปก่อนเลยค่ะ หอยแมลงภู่นะคะ ก็จะยำไปส่วนหนึ่งนะคะ กุ้งก็ส่วนหนึ่งนะคะ พริก กระเทียมที่เราเตรียมไว้เลยลงไปเลยนะคะอันนี้เราจะเติมตอนไหนก็ได้เราชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ด เราก็มาเติมเอาทีหลังนะคะใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ เราเติมได้นะคะส่วนผสมทั้งหมดใส่ผงชูรสนะคะนิดหน่อยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ หอมขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ ท่าทางคงจะเผ็ดน่าดู ค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่อัดก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวชอบยังไงก็ผสมได้ตอนนี้เลยนะคะพี่อัดก็จะบีบมะนาวไป ทีหลังนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาลองผสมแล้วก็ชิมดูรสนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเปรี้ยวเค็มหวานแค่ไหนนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ อร่อยใส่มะนาวอีกนิดนึงนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานพอดีเลย ค่ะผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอถึงตอนนี้แล้วนะคะพี่อัดก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะพี่อัดก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยเป็นมะเขือเทศ เชอรี่นะคะ จะหั่นเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ หั่นลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะหรือว่าจะไม่หั่นก็ได้นะคะใส่เป็นลูกไปด้วยก็ได้นะคะ แต่หั่นนี้มันก็จะอร่อยกว่านะเพราะว่าน้ำของมะเขือเทศก็จะออกมานะคะ ก็ใส่ไปประมาณนี้ค่ะ โอเคหลังจากนั้นนะคะพี่ก็จะใส่ หอมนะคะหอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขยี้ออกมาให้มันกระจายนะคะแล้วก็พริกหวานนะคะ พริกหวานตามต้องการเลยค่ะพริกหยวกหวานพริกหยวกแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบเซเลอรี่ไปเลยนะคะ ตอนนี้เราเริ่มที่จะได้ ยำทะเลแล้วนะคะไว้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ สีสันหน้าตาสวยมาก หอมจังเลย โอเคเราจะมาชิมดูนะคะว่ารสชาติเมื่อเราเพิ่มส่วนผสมเข้าไปอีก จะมีความเข้มข้นแค่ไหนนะคะพี่อัดก็จะชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยมากๆอร่อยสุดๆเลย น้ำยำอร่อยมากเผ็ด ใส่มะนาวอีกนิดนึงนะคะ ส่วนนี้น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ พี่ก็จะเติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ใส่มะนาวไปก็1ลูกครึ่งนะคะ บีบให้หมดเลย ค่ะตอนนี้ก็ ใส่ใบเซเลอรี่นิดนึง โอเค สีสันสวยงามน่าดูเลย คนไปให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆอย่าไปคนแรงเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะช้ำผักจะช้ำนะคะ ค่ะตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะก็เสร็จ ยำทะเลแล้วนะคะพี่ก็จะไปจัดใส่จานนะคะ ตอนนี้เรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะพี่ก็มีขนมจีนแล้วนะคะ แล้วก็มีสลัดผักแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทานกันนะคะ ใครมีผักอะไรก็นำมาทานเคียงคู่ได้เลยนะคะพี่อัชราก็มีผักกาดแก้วผักสลัดแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำทะเลก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะวันนี้ก็คงจะเผ็ดน่าดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้พี่อัชราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบอน appetit.